สวัสดีครับ สวัสดีสวยๆครับ สิ่งที่หันตั้งหน้านี้ก็คือทุเรียนครับ นะ ทุเรียนแห่งภาคเหนือแห่งสารภี แต่ตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกว่า ตังดอยสะเก็ดเปิ้นเก็บหน่อยละครับ โอ้เปิ้นมี หลายให้ครับของอิจฉาวันนี้ตังสารภีก็เอาพ่องครับแต่สารภีนี้รู้สึกว่าจะปลูกอยู่ที่ประมาณร้อยต้นละครับคิดว่าปีหน้านี้แหมสวนนี่จะได้จะได้อยู่นะครับ แต่ในส่วนในส่วนของผมนี่ก็คือ มันสวนเฮาบันนักครับปลูกพืชหลากหลายนะครับเนาะและที่หานี่ก็คือวันนี้เนี่ย ก็คือ ผมพยายามที่จะ เสียบยอดนะครับโดยใช้ต้นต้นป่านะครับเม็ดเม็ดป่าที่เพาะ มาสั่งมานะครับแล้วก็เอาเป็นต้นพันธุ์นะครับเนาะแล้วก็อัน เรามาทาบเอง เสียบยอดเองบัดติดครับ สามสี่รอบก็บัดติดถือว่า ท้าทายครับถือว่าท้าทายแต่ก็เราเอาสูตรใหม่ก็คือ เอามาทาบกับกิ่งที่ ที่อยู่กับต้นเลยครับเอาต้นป่าเราไปทาบกิ่ง ผลที่ออกมาก็คือติดนะครับนะฮะสมานแผลได้ดีมากนะครับอันนี้ออกมาได้ ได้เกือบติดนึงแล้วครับแสดงว่าเปิ้ลอยู่ได้ละแสดงว่าเนื้อเยื่อติดละเห็นไหมครับ ต้นป่าแต่ต้นพันธุ์นี้กิ่งนี่ก็จะเป็นในเรื่องของ ทุเรียนมูซันคิงนะครับจะเป็นทุเรียนมูซันคิงนะครับติดละเรียบร้อยนะครับก็โอเคคงจะใช้ ยึดหลักนี้ก่อนเพราะว่าเราบักเก่งเตื้อครับเรากำลังมา เริ่ม เข้าใจมันนะครับเนาะนะนี่ก็จะเป็นทุเรียน มูซันคิงนะครับ ก็ขยายไปเรื่อยๆครับมีห้อมหูที่ไหนที่ไหนยังได้ปลูกทั้งหมดครับ เห็นไหมทุกท่านได้มาแอวก็จะได้ ตึงแจกตึงแถมครับนะครับบอกว่ากันนะครับเนาะนะครับอันนี้ก็เพื่อที่เองก่อนนะครับในเรื่องของ ทุเรียน พันธุ์มูซันคิงนะครับเป็นพันธุ์ทุเรียน ติดอันดับเหมือนกันนะครับนะฮะ ต้นพันธุ์นะครับ ยอดเยือดโอเคใช้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังแตกยอดนะครับนะฮะก็วันนี้ก็จะเอา ลงแปลงแปลงปลูกนะครับเอาลงแปลงปลูก นี้ก็จะลงแปลงปลูกนะครับได้ผลละ โอเคครับ